พิมพ์คำว่า allaboutfin.com ค่ะ แล้วก็มาตรงฟินโปรแกรมนี้นะคะ แล้วก็เลือกวางแผนประกัน จากนั้นก็ใส่เวลาของการคุ้มครองนะคะ ระยะเวลาคุ้มครองคือ 25 งวดเนาะ 25 ปี ระยะเวลาชำระเบี้ยคือ 15 ปี จำนวนเงินเอาประกันก็คือ 4 ล้านนะคะ แล้วก็เลือกต่อไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เบี้ยประกันที่จะต้องชำระต่อปีนะคะ 326,000 บาทค่ะ ปีแรกยังไม่มีเงินคืนก็ยังไม่ใส่นะคะ อัตราผลตอบแทนปีต่อไปก็คือ 1% 1% นะคะ แล้วปีสุดท้ายอะค่ะ คือ 121% แล้วก็กดคำนวณนะคะ ระบบก็จะคำนวณ IRR ให้เลยนะคะ กรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยไม่ใช่การลงทุนเพื่อทำธุรกิจค่ะ มันไม่สามารถที่จะเอา IRR มาเทียบกับความคุ้มครองชีวิตมูลค่า 4 ล้านได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าชำระเบี้ยแค่ 300,000 กว่าบาทต่อปีเท่านั้นนะคะ 15 งวดนะคะ แล้วระหว่างทางเนี่ยบริษัทก็มีคืนค่าเช่าที่ค่าเช่าบ้านตามแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ ให้ปีละ 40,000 บาทก็คือครบ 24 เดือน จากนั้นก็ให้ปีละ 40,000 คืนเป็นค่าเช่ามานะคะ แต่ระหว่างที่คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ย้ายเงินมางวดแรกนะคะ 326,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ บริษัทประกันเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลักทรัพย์หลักประกันให้กับคุณลูกค้าทันที 4 ล้านบาทเลยนะคะ 4 ล้านบาทเนี่ย IRR กี่เปอร์เซ็นต์คะคุณลูกค้า จะเทียบกับการทำธุรกิจไม่ได้ เพราะว่าคุณเอาเงิน 326,000 บาทเนี่ยไปลงทุนธุรกิจอาจจะกำไรหรืออาจจะขาดทุนไปเลยก็ได้นะคะ แต่ในกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยเขาให้คุณ 4 ล้านแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วระหว่างที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเขายังทยอยคืนเงินให้ก็คืออยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ยังไง 4 ล้านเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าคิด IRR นะคะ 12,000 นะคะ 269 บาท 94 สตางค์นะคะ มูลค่ามหาศาลเลยนะคะ IRR เป็น 26.44 เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณจะเทียบกับชีวิตที่มีมูลค่ามหาศาลเนี่ยกับ IRR ที่การออมเงินหรือฝากเงินทั่วไปไม่ได้เพราะมันสินค้าคนละตัวกันนะคะ คุณลูกค้า กรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ IRR ก็คือตัว 4 ล้านเนี่ยค่ะ จากเงินต้นแค่ 326,000 ความคุ้มครองเนี่ยนะคะ คุ้มเป็น 12,269.94% เลยนะคะ มันคนละส่วนกับเงินที่เอาไปออมเงิน เอาไปออมทรัพย์ เพราะว่าออมทรัพย์ในธนาคารหรือลงทุนธุรกิจเขาจะไม่มีตัว 4 ล้านนี่คุ้มครองให้คุณลูกค้านะคะ IRR ของกรมธรรม์ประกันชีวิตคือความคุ้มครองความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นนะคะคุณลูกค้าก็ต้องดูว่าเงินก้อนหนึ่งของคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ต้องการที่จะสะสมทรัพย์ หรืออยากได้ความคุ้มครองด้วย แล้วก็ออมเงินด้วยนะคะ แล้วคุณลูกค้าจะได้ไม่ต้องตกใจกับ IRR หรือผลตอบแทนนะคะ แยกเงินเป็นส่วนๆตามตัวอย่างหน้าจอนี้ก็ได้นะคะว่าเงินหนึ่งก้อนจะแบ่งยังไงบ้างนะคะ ถ้าออมเงิน 300,000 บาทกับ AIA เนี่ยค่ะ ก็จะได้สิทธิ์เป็นลูกค้า VIP ได้รับของขวัญวันเกิดได้ gift voucher เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ได้ตรวจสุขภาพทุกปีด้วยนะคะ มีการเคลมหรือมีเหตุอะไรที่จะต้องให้ call center หรือเจ้าหน้าที่ AIA ดูแล จะมีกลุ่มดูแลสำหรับลูกค้า VIP โดยเฉพาะดูแลให้จะได้รับการดูแลก่อนลูกค้าทั่วไปค่ะ
งวดนี้รวย